สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ก็ยังระบาดหนักเลยใช่ไหมคะกับเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโควิดของเรานั่นเอง เมื่อจำเป็นต้องออกไปไหนก็อย่าลืมนะคะ คาด หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูในหน่วยการจัดประสบการณ์เรื่องฤดูหรรษาค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ฤดูต่างๆเนี่ยมีฤดูอะไรบ้าง ถ้ายังไม่ทราบคุณครูจะบอกให้นะคะ ฤดูต่างๆก็จะมีฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝนนะคะ เมื่อเด็กๆออกไปไหน ถ้าอากาศร้อน เด็กๆอย่าลืม ใส่หมวกด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดค่ะ ถ้าเด็กๆออกไปอีกและไปเจอกับฝน เด็กๆก็สามารถที่จะ กางร่มได้นะคะ ร่มสามารถที่จะกันฝนก็ได้กันแดดก็ได้นะคะ และอีกฤดูหนึ่งก็จะเป็นฤดูหนาว หนาวมากเลย หนาวสั่นเด็กๆต้องทำไงคะลูก เด็กๆจะต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้า ใส่กางเกงขายาวให้เรียบร้อย เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกับคุณครูใหม่ สวัสดีค่ะ
เด็กๆจ๋า เด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ พร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
เด็กๆ อย่าลืมทำท่าเคลื่อนไหวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ จ๋าอย่าลืมใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะ เด็กๆ ทำมาให้หมดทุกหน้าเลยนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ